สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Cat Sector สปอยหนังนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในซีรีส์ของจอมโจรลูแปงนั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สามกันแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ก่อนหน้าครับ ก็สามารถกดด้านบนตรงนี้ได้เลย เมื่อคราวนี้นะครับ อัสซานต้องค้นหาความจริงจากอธิการของตำรวจนะ เขาจึงต้องหาทางจับตัวมาให้ได้ และเรื่องราวความจริงจะเป็นยังไงต่อครับ เดี๋ยวมาฟังสปอยใน อี พี ที่สามนี้กันได้เลยครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะ หลังจากอัสซานได้รู้มาว่าคนที่อยู่เบื้องหลังที่หลอกให้พ่อเขาเซ็นยอมรับผิดเนี่ย จนพ่อของเขาต้องฆ่าตัวตาย คนคนนั้นก็คือตำรวจที่ชื่อว่าดูมองนั่นเอง อัสซานจึงตามล่าตัวดูมองเพื่อสืบสาวเรื่องราวต่อไปครับ หลังจากจบเรื่องคดีสร้อยเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ดูมองกับอัสซานก็ไม่ได้พบเจอกันอีกเลย ปัจจุบันดูมองดำรงตำแหน่งเป็นอธิการของตำรวจ เขาอาศัยอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกๆครับ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ชีวิตประจำวันของดูมองก็จะทานอาหารเช้ากับลูกๆ เปิดเพลงฟังผ่านวิทยุ เอ ไอ ที่สั่งการด้วยเสียงได้ ก็ดูดีแล้วก็แฮปปี้นะ แต่ทั้งหมดนั้นอัสซานได้แอบเข้าไปติดกล้องวงจรปิดทุกมุมของบ้านเลยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าตามติดทุกฝีก้าวเลยก็ว่าได้ครับ ในช่วงที่ดูมองเข้าไปทำงานที่สำนักงานในศาลากลางนะ อัสซานก็ได้ปลอมตัวเข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ไอที เข้าไปบอกว่าเขาจะมาอัปเดตซอฟต์แวร์ครับที่ออฟฟิศของดูมองที่นี่ แต่บังเอิญว่ามาเจอคลิปโป๊ในนั้นครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คลิปโป๊เนี่ยมันก็ไม่มีหรอกครับ แต่เพื่อหลอกให้ดูมองอายจะได้รีบปลีกตัวออกมาจัดการกับปัญหานี้ แล้วอัสซานเนี่ยก็ใช้จังหวะที่อยู่กับดูมองตามลำพังสกัดจุดให้ดูมองเนี่ยสลบไปและพาตัวไปที่ห้องลับเพื่อเตรียมการสอบสวนดูมองนั่นเอง ระหว่างที่ลักพาตัวครับอัสซานได้ทำลายซิมของโทรศัพท์ของดูมองทิ้งไปด้วย รวมไปถึงจับเขาใส่หีบขนขึ้นรถตู้จ้างคนขับรถมารับตัวไปออกทางประตูหลัง ต่อไปนี้จะเป็นการสืบสวนดูมองครับ โดยอัสซานเนี่ยไม่ได้มีการเปิดเผยตนเอง เขามัดดูมองเอาไว้กับเก้าอี้ ส่วนตัวเองเนี่ยก็พูดใส่ไมค์ที่มีการปลอมแปลงเสียงเอาไว้ในห้องก็จะมีโปรเจคเตอร์หนึ่งอันครับ อัสซานขึ้นภาพแล้วก็ถามว่าคุณรู้จักชายคนที่ชื่อบาบากาจ็อบไหม ซึ่งดูมองทำทีว่าจะนึกไม่ออกครับ แต่อัสซานเนี่ยก็เอาเอกสารต่างๆให้ดูมองได้เห็นว่าเขารู้นะว่าดูมองเนี่ยจำได้ เพราะว่าดูมองเองเป็นคนรับผิดชอบคดีของบาบากา อัสซานพยายามซักไซ้อยู่นานครับ ว่าทำไมดูมองต้องบังคับให้บาบาก้าพ่อของเขาเนี่ยรับสารภาพด้วยแต่ดูมองยังคงยืนยันว่าบาบาก้านั้นผิดจริงๆ และก็มีเหตุผลหลายอย่างที่ยากจะอธิบายเข้าใจ อัสซานสืบรู้ความจริงมาอีกอย่างหนึ่งครับว่าดูมองเนี่ยเป็นคนรับสินบนจากพวกธุรกิจมืด ทำให้ดูมองเนี่ยร่ำรวยเกินจริง และเรื่องแบบนี้เมียของดูมองเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน อัสซานขู่ว่าถ้าดูมองไม่พูดความจริงทั้งหมด ลูกเมียของเขาอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะและเรื่องรับสินบนจากธุรกิจมืดพวกนี้ก็จะได้ถึงหูเมียของเขาแน่ๆ รวมไปถึงหน้าที่การงานของดูมองก็จะต้องพังพินาศอย่างแน่นอน แต่ไม่ว่าจะทำยังไงนะครับดูมองก็ยังคงบอกว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ผิดอะไรทั้งนั้นบาบาก้าต่างหากที่เป็นคนยอมรับผิดสุดท้ายอัสซานก็โมโหครับจึงบอกว่าพูดความจริงสักทีสิว่าคุณทำอะไรกับพ่อผมนั่นก็ทำให้ดูมองรู้ทันทีว่าเขาคืออัสซานนั่นเอง ทางฝั่งของทีมสารวัตรสืบสวนครับตอนนี้ได้ข่าวมาว่าอธิการบดีเนี่ยถูกลักพาตัวไปจึงเร่งตามหาข้อมูลต่างๆในทันทีตำรวจเช็คกล้องวงจรปิดแล้วก็พบเห็นรถตู้แล้วก็อัสซานที่ปลอมตัวมานะตำรวจเช็คสัญญาณมือถือเพื่อหาว่าตอนนี้ดูมองอยู่ที่ไหนครับแต่ว่าอัสซานเนี่ยได้ทำลายซิมทิ้งไปเรียบร้อยแล้วยูเซฟนึกขึ้นมาได้ครับจึงทำการค้นหาจาก จี พี เอส ที่ฝังอยู่ในแบตเตอรี่ของมือถือไม่นานก็พบสัญญาณของมือถือที่อยู่ในจุดห่างไกลด้านนอกเมืองตำรวจทั้งหมดจึงมุ่งหน้าเพื่อไปช่วยอธิการดูมองทันทีก่อนที่จะไม่ทันการครับ ตัดมาที่ฝั่งของอธิการดูมองกันบ้างครับเมื่อเขารู้ว่าอัสซาเนี่ยตามสืบเรื่องการตายของพ่อตนเองดูมองยังคงยืนกรานว่าเขาบริสุทธิ์จริงๆไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆและเขาก็เสียใจกับการตายของบาบาก้าเช่นกันดูมองสัญญาว่าเขาจะไม่บอกใครนะเรื่องที่อัสซาเนี่ยลักพาตัวเขามาที่นี่และก็ขอร้องว่าช่วยปล่อยตัวเขากลับไปให้เขาได้ไปเจอหน้าครอบครัวอีกครั้งหนึ่งเมื่อซักถามกันอยู่นานกว่าสี่ชั่วโมงครับอัสซานก็ไม่อาจจะเค้นความจริงอะไรได้มากกว่านี้แล้วเขาจึงบอกว่าผมจะเชื่อคุณก็ได้และผมให้อภัยคุณดูมองและอัสซานก็จากไป ทั้งฝั่งของทีมตำรวจครับตอนนี้พวกเขาได้ไปล้อมจับรถตู้ที่น่าสงสัยแต่เมื่อไปถึงตรวจค้นก็พบว่าไม่เจอตัวอธิการบดีแต่อย่างใดครับเห็นเพียงแค่ตุ๊กตาตัวตลกและก็โทรศัพท์ของอธิการที่ใส่ไว้ในหีบเท่านั้นเมื่อสอบถามไปยังคนขับคนขับก็บอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยจ้างเขามาให้ขนของให้มาที่นี่ทั้งหมดนี้ก็คือแผนที่อัสซานตั้งใจจะหลอกตำรวจพวกนี้ตั้งแต่แรกนั่นเองครับ ยูเซฟจึงบอกว่าเขาอาจจะอยู่ที่ศาลากลางเหมือนเดิมก็ได้นะใครจะไปคิดว่าการลักพาตัวครั้งนี้จะซ่อนตัวอยู่ที่เดิมจะไม่ไปไหนเลยแต่ยูเซฟก็บอกว่านั่นแหละคืออาร์แซนลูแปงมักจะเลือกใช้แผนแบบนี้ ในเมื่อไม่รู้ว่าจะไปสืบหาที่ไหนแล้วครับพวกตำรวจเนี่ยก็ยกโขยงกลับไปที่ศาลากลางอีกรอบหนึ่งค้นห้องทุกห้องทั่วตึกจนสุดท้ายเนี่ยก็เจอกับอธิการดูมองที่ถูกมัดจับตัวเอาไว้หลังจากช่วยเหลือดูมองได้แล้วครับสารวัตรตำรวจก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับการลักพาตัวในครั้งนี้สักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าอธิการดูมองเนี่ยไม่อยากจะบอกความจริงมากมายนักส่วนใหญ่จะปิดเป็นความลับซะมากกว่าแล้วก็ใช้คนของตนเองเนี่ยสืบเรื่องคดีนี้แทนสารวัตรก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้มากครับเพราะว่าดูมองเนี่ยเป็นถึงระดับหัวหน้าแล้วและตอนนี้คดีสร้อยเพชรของเขาก็ยังไม่คืบหน้าไปไหนเลยทางด้านของยูเซฟครับเขาเริ่มปฏิปต่อเรื่องราวแล้วก็ได้บอกว่าทั้งคดีการหายไปของสร้อยรวมไปถึงการลักพาตัวของอธิการนั้นมันน่าจะเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอนเพราะเมื่อค้นไปในแฟ้มประวัติดีๆแล้วยูเซฟรู้มาว่าอธิการดูมองเคยเป็นผู้รับผิดชอบคดีสร้อยเพชรเส้นนี้ที่หายไปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนนั่นเองรวมไปถึงการตายของชายที่ชื่อว่าบาบากา ซึ่งทั้งหมดพอจะคาดเดาได้ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนคนเดียวกันแน่นอน ทั้งเรื่องขโมยสร้อยและก็เรื่องการลักพาตัว ความจริงเกี่ยวกับสร้อยเพชรครับที่ไม่อาจจะเปิดเผยขึ้นมาได้นะ ถ้าหากย้อนกลับไปในอดีตเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย ดูมองถือว่าเป็นตำรวจที่ดีคนหนึ่งเลยครับ เขารักงานที่ตนเองทำ ดูมองรับผิดชอบคดีสร้อยเพชรที่หายไป ในตอนนั้นดูมองไม่เชื่อว่าบาบาก้าเป็นคนขโมยสร้อยนะ เพราะว่าไม่มีหลักฐานแน่นพอว่าสร้อยนั้นอยู่กับบาบาก้าจริงๆ แม้ว่าจะมีรอยนิ้วมืออยู่บริเวณตู้เซฟอยู่มากมายก็ตามและบาบาก้าเนี่ยไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมใดๆเลย อีกทั้งดูมองยังสงสัยว่าแท้จริงแล้วเนี่ยฮูเบิร์ตผัวของคุณนายแอนนั่นแหละเป็นผู้ที่เอาสร้อยไป เพราะว่าเมื่อสืบลึกลงไปแล้วดูมองพบว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนที่สร้อยจะถูกขโมยสร้อยเส้นนี้ได้มีการเพิ่มวงเงินประกันขึ้น ถ้าหากว่าสร้อยถูกขโมยไปจริงๆเนี่ยแล้วหาไม่เจอเนี่ยตระกูลเพลิกินีก็จะได้ประโยชน์จากเงินประกันมาใช้อะไรทำนองนี้ละครับซึ่งก็น่าจะจำกันได้ครับ จูเลียตลูกสาวของฮูเบิร์ตได้บอกว่าพ่อของเธอเนี่ยซื้อสร้อยกลับมาเองเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้าจากตลาดมืด แต่ด้วยความที่มีอิทธิพลแล้วก็เป็นความชั่วร้ายของฮูเบิร์ตเพลิกินีครับ ขั้นแรกเลยฮูเบิร์ตได้กดดันให้ดูมองเนี่ยไปช่วยคุยกับคุณนายแอนครับเพื่อหลอกให้บาบาก้าเซ็นยอมรับโทษหนักจะได้เป็นเบาอะไรประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคดีนี้ไม่เจอสร้อยครับการเซ็นยอมรับผิดเนี่ยจะไม่มีการลดโทษเลยแต่คุณนายแอนก็ไม่รู้ข้อนี้ครับจึงไปบอกให้บาบาก้าเซ็นเท่ากับว่าคุณนายแอนก็ตกเป็นเครื่องมือเช่นกันนะเพราะว่าฮูเบิร์ตเนี่ยรู้ดีว่าบาบาก้าไว้ใจคุณนายแอนที่สุด สำหรับดูมองเองก็คงรู้อยู่แก่ใจแหละครับว่าตนเองก็มีความผิดด้วยเช่นกันแต่เขาไม่อาจจะฝืนอำนาจได้ครับเพราะว่าถ้าหากไม่ทำตามเนี่ยหน้าที่การงานและก็ลูกเมียก็คงต้องถูกอิทธิพลของฮูเบิร์ตเล่นงานด้วยเช่นกันครับ ตัดมาที่ดูมองหลังจากกลับมาถึงบ้านแล้วเนี่ยเขาก็ค้นบ้านทั้งหมดเลยนะเพราะรู้ว่าอัสซานเนี่ยแอบติดกล้องวงจรปิดเอาไว้หลายสิบตัวเลยทั้งในห้องน้ำห้องนอนห้องนั่งเล่นทุกๆมุมต่างๆภายในบ้านเขาก็รื้อแล้วก็ทำลายกล้องจนหมดครับเมื่อแน่ใจว่าพวกกล้องเนี่ยถูกกำจัดหมดแล้วดูมองจึงโทรไปหาใครสักคนหนึ่งในตระกูลของเพลลิกินีครับซึ่งก็น่าจะเป็นฮูเบิร์ตนั่นเองละครับดูมองแจ้งว่าตอนนี้มีคนกำลังสืบเรื่องราวของสร้อยเพชรรวมไปถึงการตายของบาบาก้าเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วด้วยและผมขอพบท่านหน่อย การพูดคุยในโทรศัพท์ของดูมองครับได้ถูกบันทึกเอาไว้ในวิทยุ เอ ไอ ที่เขาใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าอัสซานเนี่ยได้แอบติดเครื่องบันทึกเอาไว้ครับทำให้อัสซานรู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วดูมองนั้นยังปากแข็งนะและยังไม่บอกความจริงทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งก็ต้องติดตามกันใน อี พี ต่อไปนะครับว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อครั้งหน้าเนี่ยอัสซานจะต้องลุยกับตัวพ่ออย่างฮูเบิร์ตเพลิกินีกันแล้วนะครับยังไงฝากติดตามกันใน อี พี ที่สี่กันด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับส่วนคลิปอื่นจากช่องของ The Cat Sector ก็ฝากดูกันด้วยนะขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ